สวัสดีครับผมพบกับร้านต้ำClassicเช่นเคยนะครับรีวิววันนี้นะครับนี่เลยครับ เต่าแดงเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนะครับคันนี้เป็นปี 1964 ตาหวานนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวให้ตากล้อง ดู detail รอบคันเลยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายครับ วาบเอาของออกก่อน นี่สวยๆเลยครับเพื่อนๆ พวงมาลัยซ้าย แอร์เย็นนะครับ ภายในใหม่กริป มาดูด้านหลังครับตากล้อง ให้ดูห้องเครื่องนะก่อนนะตัวนี้เป็นเครื่อง 1,600 คาบูคู่นะครับนี่ 1,600 คาบูคู่นะครับ แรงๆเลยปะเนี้ย ทะเบียนโอนนะครับให้เลขตั๋วด้วยนะครับ1ขข525มาดูฝั่งนี้ครับ กระจกตี Volkswagen ทุกบานนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหม ตี Volkswagen ทุกบานนะกระจกโฟก นี่ detail ไล่เลย รายละเอียดรถเต่าเยอะนะเพื่อนๆนะ เนี่ยทุกบานเลยครับตีโฟกหมดเลยนะครับมี rack หลังคา งานเลยสวยๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับใต้นี้นะเพื่อนๆหุ้มมาหลายชั้นมากๆเลยอันนี้ชั้นหนึ่งนะดูนะ1ชั้น2ชั้นนะครับ กันร้อนกันฝุ่น3ชั้น แล้วก็เป็นฟอยล์นะครับ4ชั้นนะครับ หนาๆเลยครับเหยียบแล้วนุ่มๆเลยครับทำมาอย่างดีครับคันนี้ นะครับเอาแอร์เย็นนะครับคันนี้ นี่เปิดแอร์แล้วรอบจะ slow ลงหน่อยนึงนะครับเย็นเจี๊ยบครับแอร์ นะครับพวกที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้หมดนะครับแต่ผมไม่เปิดให้ดูแต่กล้องอยู่ฝั่งนี้ครับ ไมล์ขึ้นนะครับไมล์ความเร็วขึ้นผมไล่ให้หมดแล้วนะที่ปัดน้ำฝนนะครับนี่ ปึ๊บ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  ปาบนะครับมีนาฬิกานะครับ วิทยุเทปนะครับต้องไปไล่เอาหน่อยนะครับมันไฟมันขึ้นอยู่นะเพื่อนๆนะต้องไปไล่เอาหน่อย ขับดีครับ พวงมาลัยซ้ายภายในสวยๆเลยเนี่ยบุมาอย่างดีหมดเลยนะครับสะอาดมากๆแล้วสีทำแบบเนี่ย เงาเงาทั้งคอนโซลเลยเดี๋ยวไปดู ฝากระโปรงด้านหน้าเพื่อนๆมา เปิดออกมาก็ว้าวเลยครับนี่ สะอาดหมดโจทย์เติมน้ำมันข้างในครับตาหวานต้องเติมฝั่งนี้นะครับถ้าตาตั้งเติมฝั่งนู้นนะครับ ตาตั้งไม่ต้องเปิดฝากระโปรงนะครับตาหวานต้องเปิดฝากระโปรงเติมนะครับระบบแอร์ใหม่ทั้งระบบนะครับ แอร์เย็นใหม่ทั้งระบบและตัวนี้ที่สำคัญนะครับช่วงล่างเป็นดิสเบรกด้วยนะครับ เป็นดิสเบรกนะครับระบบเบรกลมด้วย มีหม้อลมเบรกเบรกโคตรดีเลย นี่ยางขาวๆนะยังไม่ได้ใส่เข้าไป นี่ลองจินตนาการดูเพื่อนๆถ้าใส่ยางขาวๆแล้วสวยแค่ไหน ล้อเป็นล้อเยอรมันแท้นะเพื่อนๆยางใหม่ปี22นะครับล้อเยอรมันแท้เลยนะครับตี made in เยอรมันทุกวงนะครับ ของรุ่นเต่าครับนี่ สวยๆถ้าเป็นยางขาวก็สวยอย่างนะเพื่อนๆนะแล้วแต่ลุคแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนครับ กันชนหน้าหลังชุบใหม่ เงาวับเลยนะครับเงาตาแตกเลยนะครับป้ายทะเบียนมูลอาย นะครับของปลอมครับ ภาษีขาด1ปีนะครับขาด65นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับซื้อตรงจากเจ้าของนะเพื่อนๆนะก็คันนี้นะครับตั้มขออนุญาตเปิดราคาขายไว้ที่นะครับ 389,000 บาทเท่านั้นครับเพื่อนๆย้ำนะครับ 389,000 บาทนะครับรถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะครับสนใจก็มาทดลองขับดูได้นะครับพวงมาลัยซ้ายหายากนะเพื่อนๆนะขับดีด้วย ได้เครื่อง S 1,600นะครับคาบูคู่ แล้วก็ลูกสูบนี่ใหญ่ๆแน่นๆเลยนะครับเหยียบมันๆเลย ระบบเบรกช่วงล่างดีหมดทุกอย่างนะครับ สีก็โอเคนะครับถือว่าสวยใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ประตูแน่นกริบทุกบานครับ สนใจก็โทรมานะเพื่อนๆนะ091ครับ773ครับ9529นะครับหรือทัก ID Line แอดได้นะครับแอดนำหน้านะครับ TAM 999995ตัวครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับกราบสวัสดีครับ